เนื้อหาที่ได้นะคะ จากที่ว่าเราทำโครงการมา บางเนื้อหาบางส่วนที่เราไม่เคยรู้
ครับ
เราก็ได้มาเรียนรู้กับสถาบันตรงนี้นะคะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับคุณพี่ชื่ออะไรครับ
ค่ะชื่อจันจิราศาสตร์ศรีนะคะ
ครับ
ชื่อเล่นว่าพี่หญิงค่ะ
พี่หญิง
ค่ะพี่หญิงค่ะ
นะครับผมพี่หญิงปัจจุบันประกอบธุรกิจแล้วก็อยู่ที่จังหวัดไหนครับตอนนี้
ตอนนี้พี่หญิงนะคะทำโครงการบ้านนะคะ
อืมครับ
ชื่อโครงการบ้านจันจิราวิลเลจนะคะ
ครับ
อยู่ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ
อืมครับก็คือตอนนี้ก็คืออยู่ทำโครงการอยู่
ค่ะ ทำโครงการอยู่ค่ะ
ครับ ครับผมแล้วก็พี่หญิงก็ให้โอกาสมาเรียนกับทางสถาบันนะครับเรียนไปทั้ง2วันเนื้อหาเป็นยังไงบ้างครับพี่หญิง
ค่ะ เนื้อหาที่ได้นะคะ จากที่ว่าเราทำโครงการมา บางเนื้อหาบางส่วนที่เราไม่เคยรู้
ครับ
เราก็ได้มาเรียนรู้กับสถาบันตรงนี้นะคะ
ครับ
หลายๆอย่างถามว่าดีไหมดีมากค่ะ
อืมครับ
ค่ะก็ตอบโจทย์ที่ตัวเองอยากจะรู้
ครับ
ก็ถือว่า ดีมากค่ะ
อืมเรียกได้ว่าเคลียร์ทุกประเด็นเลย
เคลียร์ทุกประเด็นที่เราไม่ทราบนะคะ แล้วก็มีโค้ชอย่างโค้ชอ้วนแล้วก็โค้
อืมครับ ครับ โค้ชวัด
ชวัดค่ะ
ครับผม
ก็สิ่งที่คาใจอยู่
ครับ
คือถามอยู่ตลอดเราทำโครงการมาก็จริง แต่ว่าตอนแรก
ครับ
ๆ เราทำแบบว่า รายละเอียดต่างๆที่ลึกอ่ะ
ครับ
เรายังไม่ทราบ
อืม
ทำไปแต่ว่ามัน ยังติดอยู่ในหัวใจเรา
ยังติดอยู่ในหัวใจนะ
ใช่ค่ะ วันนี้ก็เลยมาเรียน
<laughs> ครับ
รู้แล้วก็พาน้องๆมาเรียนด้วยนะคะ
อืมครับ
ก็ได้หลายอย่างค่ะ
ครับ
เกี่ยวกับการจัดตั้งบริษัทอะไรอย่างเงี้ย
โอเค อืมครับ
ซึ่งเราทำมาแล้วก็ยังไม่ได้ตั้งบริษัทนะคะ
อืมก็ได้แนวคิดว่ากลับไปเปิดบริษัทแน่นอน
ค่ะ เพราะว่าเรามีปัญหา
<laughs> ครับ
มา เราถึงมาเรียนรู้ค่ะ
อืมครับ ที่จะ
มาเรียนเพื่อว่า
ได้
ปัญหาที่เราอยากจะรู้เนี่ยมันจะตอบโจทย์กับเราไหมค่ะ
อืมครับก็เรียกได้ว่าตอบโจทย์ทุกปัญหาแล้วก็เคลียร์ทุกประเด็นที่สงสัยเนาะ
ทุกประเด็นใช่ค่ะ
นะครับแล้วสุดท้ายนี้นะครับพี่อยากจะฝากอะไรกับเพื่อนๆที่ สนใจคอร์สนี้บ้างครับคิดว่า
ก็อยากจะแนะนำนะคะว่า ผู้ใดนะคะที่อยากจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับการ ทำบ้านขายเกี่ยวกับโครงการหรือว่าจะทำที่ดินนะคะ
อืมครับ
เกี่ยวกับอสังหานะคะ ให้มาเรียนรู้ดีค่ะ เพราะว่ามันจะได้รู้ขั้นตอนตั้งแต่แรกเริ่มเลยนะคะ
อืมครับ
ว่าเราจะต้องทำยังไง
ครับ
นะคะ ตั้งแต่เห็นดินเรียนรู้เกี่ยวกับ
อืม ครับ
สถานที่นะคะ
ครับ
จนถึง
ปิดการขาย
ปิดการขาย
อืมครับผม
ก็ถามว่าถ้าคนที่ยังไม่มีความรู้อะนะคะ
ครับ
คือจะได้จากตรงนี้เต็มๆเลย
ได้ครับโอเคครับขอบคุณพี่หญิงมากๆเลยที่เรียกได้ว่าสละเวลามาเรียนกับทางสถาบันครับสวัสดีครับ
นะคะ ค่ะ ค่ะขอบคุณนะคะ ค่ะก็จะบอก